But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องหมีพาเที่ยวนะครับวันนี้ช่องหมีพาเที่ยวพาทุกคนมาดูต้นไม้ด่างที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าวันนี้มีต้นไม้สวยๆอะไรบ้างนะครับจากปกติเนี่ยเดินตลาดต้นไม้นะครับวันนี้พามาเดินดูต้นไม้ด่างในห้างกันบ้างนะครับนี่ฮะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยใบใหญ่ๆเลยเห็นไหมใหญ่มากนะอย่างตรงนี้ก็สวยมากเลยดิโอ้โหเนาะนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมดูก็แล้วกันนะครับมาฮะนี่ฮะดูใบใหญ่มากนะครับผมสวยเนี่ยโอ้โหเนี่ยอย่างต้นนี้มาฮะต้นนี้ก็แบบอืมดูความความสวยของต้นไม้บ้านบ้านเราหรือเปล่าเนาะเออต้นไม้ที่เอามาขายก็แล้วกันนะฮะเนี่ยโอ้อันนี้ก็อันนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะต้นเล็กๆห้าร้อยบาทนะฮะนี่ห้าร้อยบาทก็น่าซื้อนะถ้ามันเป็นฟอร์มแบบสวยมากเลยนะโอ้อันนี้เหมือนยางอินเดียไหมคล้ายๆนะแต่ไม่ใช่เนาะอืมครับไปนี่นี่ฮะแต่ว่ามีต้นไม้สวยๆแปลกๆค่อนข้างจะเยอะเลยนะมันจะไม่เหมือนกับตรงต้นไม้ที่เราพาไปดูนะครับเนี่ยอันนี้จะมีความสวยของต้นไม้แบบสวยสวยๆอะฮะไม้ด่างสวยๆเลยนะดูดิโอ้อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยในตู้อย่างเงี้ยครับดูดิโอ้โหอยากได้ฟอร์มแบบนี้อยู่แบบประมาณนี้เลยต้นเล็กๆน่ารักมีดอกด้วยนะดูดิต้นเล็กๆอย่างเงี้ยฮะอยู่เวลาอยู่ในตู้สวยๆเนี่ยดูความอันนี้ใบนะฮะไปโอ้ดูใบนี้นี่สวยมากนะดูด่างโอ้โอ้อันนั้นจะเป็นต้นปาล์มนะอันนี้อันนี้ลายทหารนะอืมนะครับอย่างนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย อ๋อเนี่ยถ้าปลูกอย่างนี้ก็สวย ในตู้ก็สวยนะ ในตู้ นะฮะ อืม อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้จะเป็นพวก อันนี้อยู่ในต้นไม้หกร้อยบาทนะ นี่ก็จะมีปลอกนะครับ ไปครับ มา โอ้โห สวยมาก มิราเคิล โอ้ สวยจัง นี่ เนี่ย หรือว่าโดนแสงไฟออกมาแล้วมัน มันดูสวยนะ ไป คนเยอะนะครับ คนเยอะ อืม เนี่ย อยู่ในกล่องอย่างเงี้ย คือ เนี่ย อยู่ในกล่องเลยนะ สวยมากนะ นี่ดูดิ เออ อันนี้ก็สวยนะ ดูดิ มีแบบว่าจุดขาวๆอยู่ตรงก้านนะ สวยครับ อืม อันนี้พิงค์ พิงค์ก็สวยนะ พิงค์ โอ้ อันนี้ก็สวย ฝั่งนี้ก็สวยเนี่ย อืม ดูเราดูดู อันนี้ด่างชมพูสวยนะ เนี่ย อันนี้น่าจะมาจาก อ๋อ อันนี้น่าจะมาจากเป็นไม้ต่างประเทศนะ อินโดนะฮะ อันนี้เล็กๆก็มีนะฮะ อันนี้ก็ต้องเอาไปลุ้นเองนะฮะ ต้นเล็กๆ โอ้โห เนี่ย อันนี้อย่างเงี้ย ต้นเล็กๆอย่างเงี้ย สองพันเก้านะ สามพันกว่าบาทอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้เดินเลาะมาตรงข้างๆนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปในดูโซนตรงกลางนะ ก็ดูรอบข้างๆไปก่อนอย่างเงี้ยฮะ สวยนะ เนี่ย แต่ถ้าเป็นกล่องเล็กๆก็จะมี ห้าร้อย แปดร้อย พันห้านะฮะ โอ้ มา มาดูฝั่งนี้ที่อยู่ในตู้ดีกว่า ในตู้อย่างเงี้ยดูดิ ด่างสวยนะ เห็นไหม นี่ด่างเหลืองสวยนะ โอ้โห ดู สวยจริงๆไหม นี่ อยู่ในตู้แล้วมันสวยจริงๆฮะ ไปฮะ อย่างนี้ก็สวย เนาะมีตู้ ดู อันนี้ต้นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบเค เนี่ย นี่ ราคาก็น่าจะหลักพันขึ้น หลักร้อยก็มีแต่หลักร้อยก็ความด่างของต้นไม้ก็จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ อย่างดูต้นนี้สิดูดิ ดูความลายของต้นไม้นะ สวยมากนะฮะดู ดู เนี่ย อันนี้ก็สวยเนาะดูดิมันมีด่างแบบหลายรูปแบบนะด่างเหลืองอย่างเดียวก็มี ลายอย่างนี้ก็มีนะครับ นะฮะ เนี่ย โอ้สวยจริง อันนี้เหมือนเป็นไม้เพาะเนื้อเยื่อที่อยู่ในอันนี้นะ อยู่ในขวด ขวดแก้วน้ำนะฮะเนี่ย อืม ดูสิ อ๋อหกสิบเก้าบาทนะอ่าอันนี้คือ อ่ะ ดูตรงนี้นะฮะ โอ้ ดูดิอันนี้แบบ เอ่อมอนสล่านะฮะสวยๆทั้งนั้นเลย ต้นใหญ่ๆ โอ้ ฝั่งนี้ก็แบบว่า มีแบบว่าด่างอันนี้ เหมือนเงินหนาไหม สวยนะ เออ ชื่อมันนะฮะเนี่ย อ่านไม่ออก เออเพราะใบอย่างนี้ก็สวยนะ ไป ไม่ใช่เงินหนานะฮะ มาฝั่งนี้ล่ะ เออเนี่ยในตู้อย่างเงี้ยมันสวยจริงๆนะ ไป ไปกันต่อครับ โอ้ยส่วนมากก็จะอยู่อย่างงี้เนาะน่ารักมากอะดูดิ มาจากในแก้วอย่างงี้นะ โอ้ยอันนี้สวย เนี่ย สวยเนาะ ฝั่งนี้ล่ะอ๋อมี อันนี้มีไดไข่ไดโนเสาร์ด้วย เนี่ย โอ้โหอันนี้แบบ ใบสวยนะ แล้วก็นอกจากจะมีเอ่อพวกไม้ด่างแล้วก็ยังจะมี บอนสีด้วยนะครับบอนสีนะฮะ ตรงนั้นก็จะมีบอนสีอ๋อมันจะมีบอนสีแล้วก็บอน บอนกระดาษอะไรอย่างเงี้ยนี่ฮะ เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีปลอกนะฮะ ปลอกด่างสวยๆ แล้วก็ อย่างเงี้ยฮะ อันนี้ด่างสวยมากนะดูดิ ไป ในตู้นี้สวยครับใบเนี้ย มันมีชมพู ด่างชมพูสวย นี่ สวยมากครับ เอ๊ะวันนี้เราจะได้มีโอกาสซื้อไหมเนาะ ต้นไม้สวยๆเนี่ย แต่ว่ามันไม่มีที่ไง นะสวยมากนะ โอ้ ฝั่งนี้ดูดิ ดูฝั่งนี้ อันนี้อะไร เฮ้ยอันนี้ดูดิ อันนี้น่าจะเป็นตระกูลเฟิร์นนะฮะดู นี่ฮะ โอ้อันนี้ดูดิ หนึ่งพันบาทนะฮะตรงนู้น ไป เนี่ย สวย โอ้ อยู่ฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกวักมรกตนะฮะอันนี้ นี่กวักมรกตนะฮะ นี่อันนี้อยู่ที่สองพันห้านะ โอ้โอ้อันนี้สวย ใบเลื่อยก็สวยใบเลื่อยด่างแบบสวยมากนะ ดูดิ ส่วนตรงนี้เนี่ยห้าร้อยบาทนะ รอฟอร์มกิ่งก็ยาวมาเลยสวยนะฮะ นี่ฮะ ดูร้านนี้ โอ้โหไฟส่องมาได้สวยมาก ดู สวยจริงครับ อยากได้แบบนี้เหมือนกันแต่ว่าราคาค่อนข้างจะสูง นี่ เดี๋ยวพามาดูตรง ฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกัน เนี่ย อันนี้ ดูต้นนี้ฮะ ต้นนี้จะมีในส่วนของ เอ่อ ยังไง อันนี้จะมีด่างชมพูด่างเหลืองนะ อันนี้ชมพูดูดิอันนี้อยู่หลังเหลืองต้นเดียวกันนะฮะ โอ้ทำได้ยังไงนะ โอ้ดูดิ นี่อยู่ในกล่อง ส่วนฝั่งนี้มาฮะ ฝั่งนี้ในตู้เนี่ย มีพัดลมดูดอากาศให้นะฮะ เหมือนว่าต้องให้ เอ่อ มันระบายเนาะ เนี่ย ด้านล่างนะฮะ นี่ โอ้ อันนี้ด่าง สวยครับ ไปอะ ไปขอบ เฮ้ย อันนี้ต้นเล็กๆ น่ารักเชียว อืม เนี่ย น่ารักนะ อุ๊ย สวยจัง อืม เนี่ย อันนี้ต้นไม้เล็กๆนะ อันนี้มาจากเวียดนามนะครับ เนี่ย ตรงนี้ เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ นะ เนี่ย โอ้ เนี่ย อันนี้ต้นไม้สีชมพู อืม เนี่ย สวยมากนะครับ อืม อันนี้ก็สวย โอ้ อันนี้ แต่ดู ดูต้นนี้ เนี่ย เสน่ห์จันทร์อะ แบบ โห มิ้นท์กับชมพูนะ สวยมากนะฮะ ไปฮะ ตอนนี้ติดอยู่นะฮะ นะฮะ ลองดูดิ อันนี้ชมพูนะ แล้วตรงนี้ก็จะมีกวักมรกต ต้นเล็กๆก็มีอย่างเงี้ยสวยครับ อันนี้เหมียวมีฟอร์ม เอ่อ ดูดิ สวยครับ อืม ก้านส้มสวย เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็สวยครับ โอ้ย อยู่ใน อยู่ในกล่องแบบนี้ก็สวย ดูดิ ลายสวยมากนะ เนี่ย เนี่ย สวยครับ เนี่ย เดี๋ยวพามาดูในตู้ มีตู้อันนี้สวยครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงในตู้อย่างเงี้ยเราต้องมีพัดลมดูดอากาศให้เขานะ แล้วก็มีไฟนะ ไฟเลี้ยงต้นไม้นะ นี่ฮะ อย่างข้างล่างนั้นก็สวยนะครับ ดู อย่างเงี้ยสวยมาก มีแดง มีแบบชมพู มันก็สวย ดูตรงนี้ โอ้โห สวยมาก เอาอย่างดูฟอร์มตรงด้านหน้านู้น อ๋อ มันมองไม่เห็นนะ ตรงนู้นน่ะจะเป็นแบบว่าชมพูเหลืองเขียวอยู่ในต้นเดียวกันนะฮะ เอาดูตรงนี้ก็ได้ อันนี้แบบด่างสวยเชียวเห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ แต่ว่าอันนั้นมันจะเป็นลายๆนะครับ แล้วก็ โอ้โห ในตู้นี้ สวยจังนะครับ ไป นะฮะ อย่างเงี้ย ดูดิ อันนี้ ชอบเป็นด่างอย่างเงี้ย สวย แต่อีกแบบหนึ่งถ้าด่างอย่างงี้ก็สวยนะ นะ ต้นเล็กๆก็มีนะฮะ เนี่ย อย่างงี้ก็สวยนะ ต้นเล็กๆนะ แปดร้อยบาทนะฮะ โอ้โห อันนี้ก็สวยนะครับ อย่างเงี้ย สวยมากนะ ด่างชมพูนะฮะ แต่ด้านบนนี้ก็สวยนะ ไปฮะ ฝั่งนี้ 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 ฝั่งซ้ายนะ ดูดิ อันนี้แบบเป็นสีเขียวเข้มนะฮะ สีเขียวเข้มแล้วก็ด่างเหลืองเข้มๆเนาะ อย่างนี้ก็สวย นะฮะ ดูใบเขียว เขียวเข้มนะฮะ แล้วก็แบบสีเขียวแบบนี้ จะเข้มเกินก็ไม่เข้มเนาะ ดูดิ สวยมากนะครับผม นะฮะ มาดอ มาดูซอยนี้นะฮะ อืม ฝั่งนี้ก็จะมี ก็สวยๆเยอะอยู่เหมือนกันนะ ดูดิ เรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีกวักมรกตนะครับ ก็จะมีพวกแบบว่า เอ่อ ห้าพัน พันห้า เก้าร้อยบาท หนึ่งพัน นะฮะ มีใบเดียวนะ หนึ่ง เนี่ย จะมีเก้าร้อยนะ นอกจากจะมีต้นไม้แล้วก็จะมีของกิน นะฮะ อันนี้ส่วนมากน่าจะจากนอกนะ นำเข้ามาโอ้ ร้านนี้ขายอยู่ในตู้อย่างเดียวเลยอ่ะ อืม ไม้วางในตู้อย่างเดียวเลยนะ เนี่ย เนี่ย มา อย่างนี้ อันนี้ก็อยู่ในตู้เหมือนกัน เล็กๆนะ น่ารักนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ อันนี้ โปรน่าจะต้นละสามร้อยบาทนะ ที่อยู่ในเนี้ย แต่ต้องมาเลือกเอานะ ต้นเล็กๆนะ ดูดิ อยู่บนตู้อย่างเงี้ย เป็นเหมือนพวกกล้วยไม้นะ กล้วยไม้นะ เออ อย่างนี้ก็สวย เนี่ย มีใบแดงๆนะครับ อืม ด้านล่างก็มีนะฮะ ไซใบสักด่างนะ หกร้อยบาทนะฮะ นี่ ดูดิ เนี่ย มีอะไรน่าสนไหม โอ้ อันนี้กล่องมรกต สวย อันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้เขาน่าจะฉีดใบมาให้มันเงาเนาะ น่าจะสวยมากเลย อ่า อันเนี้ย ฝั่งนี้ก็ส่วนมากจะแบบพวกนี้อยู่ในตู้อย่างเดียวไหม ดูนี่ แต่ถ้าความใบใหญ่ๆไปสู้ร้านนู้นไม่ได้นะ อันนี้ โอ้โห ดูโชคเก้าชั้นต้นนี้ แดงสวยเชียว ก็ โอ้ นี่นี่นี่ โอ้โห ดูดิ เหลือง เข้มเนาะ เข้มก็เข้มอยู่นะ เขียวเข้มเลยฮะ ฝั่งนี้ก็จะมีเปราะนะ ฝั่งนี้นะ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นกวักมรกตนะฮะ ด่าง สีเลมอน เลมอนฟอร์มนี้สวยจัง เนี่ย แล้วก็ด้านบนก็จะมีพวก เนี่ย มา อ๋อมาเดี๋ยวพามาดู อันนี้น่าจะเป็นกล้วยไม้นะดูกล้วยไม้ดู เนี่ยดอกกล้วยไม้ เออสวยอยู่นะ มองไม่เห็น เป็นแบบว่าดอก นะฮะ อันนี้ดูดิ อะไรเนี่ยแบบปลูกอยู่ในกระถางอย่างนี้ก็สวยแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศซอยกลางๆเลยนะฮะ นี่ ไม้ด่างสวยเยอะไปหมดเลย อันนี้ก็อยู่จุด อ๋อมุมนี้สวยมากเลยอ่ะดูดิ จัดบูธได้สวยมากเลย เนี่ยเป็นโครงไม้ตั้งมา อย่างนี้เลยอ่ะ เออเนาะ ถ้าอย่างนี้จะสวยเนาะ สวยจริง นี่ โอ้ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่สามพันห้านะฮะหนึ่งพันก็มีนะอันนี้หนึ่งพัน สองพันห้านะฮะ เล็กๆอย่างนี้สองร้อยบาทนะฮะเนี่ยสองร้อยบาทเนาะ อันนี้สี่ร้อยบาทนะฮะต้นนี้สองต้นเลย อันนี้ห้าร้อยบาทนะฮะเนี่ยต้นเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้สามร้อยบาทนะครับพิงค์ นะครับ ไป นี่ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปนู่นเลยนะ อันนี้ เนี่ย สวยเนาะ สวยจริง อยากได้ต้นเล็กๆไปปลูกเนาะแต่ว่ามันพอเราเอาไปปลูกมันจะรอดหรือเปล่าแค่นั้นเอง นี่ โอ้อันนี้สวยอยู่นะ สวยสวย ใช่อย่างในตู้อย่างเงี้ยก็สวย ต้นไม้ที่อยู่ในตู้แบบนี้สวยอยู่แล้วเนาะ นี่ โอ้ ต้นนี้เนี่ย ต้นนี้นะ ต้นนี้นะอันนี้อยู่ที่สองหมื่นนะ โอ้โห สวยจริงนะ อันนี้ สิบเค นะใบเดียวเนี่ย สิบเค ดูนะ ดูนะฮะ อันนี้ สวยจริงนะ แบบนี้สวย เนี่ย อันนี้ตกแต่งร้านก็ได้สวยมากเลยนะ ยกซุ้มไม้มาเลยอะ แสงไฟนะครับ ถ้าดูดิ ทำแบบ เอ่อ เอาลวดมาขึงเป็นวงกลม แล้วก็ให้ต้นไม้เลื้อยเข้าไปอยู่ในวงกลมนะ อันนี้ก็ด่างสวย ดูดิ ฝั่งนี้นะ เนี่ยเนี่ยอันนี้ฮะ เขาจะทำ เนี่ย เป็นโครงลวดนะ แล้วก็ให้ต้นไม้เลื้อยมาตาม เอ่อ อะไรนะ ตามลวดนะฮะ นะ สวย เนี่ย เดี๋ยวพามาดูที่อยู่ในกล่อง เนี่ย สวยเนาะ อันนี้ก็สวย อันนี้สวยฮะ เนี่ย เนี่ย ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยน่ารักเลยครับดูดิ อยากให้มันต้นเล็กๆอย่างนี้เลยอะก็ได้โอ้ดูดิ สวยฮะ อืม อืม อันนี้ก็สวย แล้วก็มาดู อันนี้แบบว่าอยู่นอกตู้นะ อืม สวยสวย ว้าว เนี่ย สวยจริงนะครับเนี่ย โอ้โห ดูดิ สวยฮะ เข้าชั้นด้านในนะฮะ เดี๋ยวขอเข้าไปดู ให้ เนี่ยช่วงเข้าชั้น อยู่ในกล่องสวยเนาะ ดูดิ ฟอร์มใบแบบ กระจายเลยอะ ดูดิ อืออันนี้แดงนะ ดูดิ แต่พอต้นอ่อนๆอะ เป็นแบบมีเขียวเหลืองอย่างเงี้ย ดูตรงนี้ ได้ไหม อย่างนี้ก็สวยมาก โอ้โห สวยจริงๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านนอกนะฮะ ทางออกนะครับ โอ้ โอ้ สวยครับ อ่ะ โอ้สวยอยู่นะ มี มีคนนั่งดูอยู่ ก็อยากเข้าไปดูอยู่นะ เนี่ย นี่ โอ้โห สวยมากนะฮะ แล้วก็ฝั่งนู้น นะครับ โอ้ ฝั่งนู้นสวยครับ นี่ สวยมาก นะครับ นะฮะ โอ้ พันห้านะครับเนี่ยต้นนี้ โอ้ อันนี้ก็พันห้าเหมือนกันนะฮะ นะ โอเคครับผม
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.